ของใครนี่ของใคร นี่ของบุ๊กถือเอง
ขอบคุณครับมาเที่ยวกัน
ลงพลัง1 2 3เย้ โดนทรายดูดว้ายโดนดูดโดนดูด <laughs> ไม่ให้ไปโอ้ยโอ้ยทรายดูดลงไปเลยช่วยด้วยช่วยด้วย มีคนทรายดูด บอก password ก่อน password อะไร
รักเพื่อนรักไม่มี
ใครรักบีมี
รักไม่มี
แล้วมีมีรักใคร
ไม่มีรักไม่มีดีตัวใจ
<laughs> โอเคไปด่าเย้บุเลย let's go ไปไหน
เครื่องบินกัน
ขึ้นเครื่องบินไปไหน
ไปหาเจเจ
เย้ Are you ready? Yeah, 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 yeah. บุรีรักใคร
รักไม่มี
แล้วมีมิรักใคร
เรียกหมูที่ทูนายก
อุ้ยบุรีนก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 
มันไม่เข้ามาตรงนี้อ่ะ
ก็บุรีเรียกสิลูกเรียกเร็ว แค่คงดังทั้งวัน
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเรากองกองทางลองกันสู้ let's go เย้ ยีราฟร้องยังไง <laughs> bye bye เจอกันข้างในนะ โอ้ นี่ไงบุลินจิงโจ้ red kangaroo นะบุลินกินไหมบุลินหิวไหมบุลินกินหญ้าไหมลูก
ไม่กินยามันแย่ ฉันก็โดนทำไม
ตัวอะไรเนี่ย มีโคลา
เอ้าเขานอนน่ะ
ทำไมไม่ตกบุลินถาม <laughs> ลูกซ้ายไข่โอ้มาเจอตัวจริงแล้วนะลูกเอ้ยโอ้โหตัวนี้ก็เหมือนกัน
อันนี้อ่ะ
ทำไมเขานอนอย่างนี้ล่ะอ่ะพี่ๆตอบหน่อยทำไมพี่โคล่านอนอย่างนี้ล่ะ
อุ้ยนอนคุดคู้เหมือนบุ๊กลินเลยนะ
นอนคุคูทำยังไงทำตัวคุคูอีตัวนอนคุคู
ไหนดูสิ
นอนคุคู
คุดคู้แบบนี้หลับตาหลับตา
<laughs> ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วบุกลินบุกลินใช่ใช่ใช่ลูกโอ้โห อ้าวไปไหนแล้วล่ะพี่เขาเปลี่ยนต้นแล้วอ่ะ สรุปแล้วนะคะของจริงนะคะไม่ใช่ตุ๊กตานะพอมีคิดว่าที่นอนอยู่นั้นตุ๊กตามาติดต้นไม้ จ๊ะเอ๋ กำจัมปิ้งด้วยคุ้มมากเลยวันนี้ได้ดูพี่โคอาล่าตื่นปกติเขาต้องนอน โอ้บุรินเห็นไหมเขาหลับตากินด้วยเขาทำยังไงบุรินหลับตากินทำยังไง <laughs> ยีราฟหิว ไหนขอดูหน่อยครับกินอะไรรีวิวโอ้ยกินซูชิ นี่เราอยู่ที่ Harbour Bridge เย้
อ๋อตายแล้วจับยีราฟมาได้หนึ่งตัว ยีราฟถูกจับมาจากฮารองกาซู
เย้ บุลินวิ่งแข่งกันไป ลูน่าพักเย้ ไปเร็ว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 
Thank you.
อ่ะใส่ข้อมือใส่ข้อมือให้พี่เขา
Awesome. Pull your sleeve up. Good job.
Thank you.
Thank you.
โอเค บุกลิน เอามาชนกัน One, two, three, เย้ ได้มาละเสียตังค์ <laughs> Let's go. มิมิปิดลูน่าพาร์คให้กับบุกลินเจเจกองกองพอพอซิดนีย์ออสเตรเลีย สนุกมากเลย นี่เราจะขึ้นอันนี้ ไปกันนะ ชิบกงกงผ่าน
พอ
พอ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 ผ่านบุกลิน โอเค เจเจ เย้ Let's go. เย้ เย้ Let's go. กงกงเย้พอพอเย้ Are you ready? ใครจะมาเล่นม้าหมุน ไหนเล่นอันไหนชี้ ไป Let's go. เย้ ปอปอ กองกอง มุกลิน ยืนกินนมใต้ Harbour Bridge ยืนดู Opera House ไม่มีใครเท่เท่านี้อีกแล้ว เอาเลยลูก เอาเต็มที่เลยนะ เอาที่บุรินสบายใจนะลูกนะ
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를
อันแน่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  โอ้ยปั่นไดเนาะลูกซ้ายไผ่มา มายืนเก๊กอยู่ใต้ Harbour Bridge ยืนกินนมมอง Opera House นั่งกินธรรมดามันบ่ได้วันเรา เอ้ มาดามเหมืองทอง